เลี้ยงไก่ต้องให้วัคซีนอะไรบ้าง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมโก้ SMILE FARM เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมการให้วัคซีนไก่นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไก่เนี่ยเราจะให้วัคซีนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมจะพูดถึงเรื่องของไก่บ้านกับไก่ไข่เท่านั้นนะครับ ซึ่งพวกไก่ชนิดอื่นหรือว่าสัตว์ปีกชนิดอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ครอบคลุมกับเนื้อหานี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมการให้วัคซีนของไก่นะครับ ซึ่งถ้าตามหลักวิชาการจริงๆแล้วเนี่ยคือจะมีวัคซีนที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นเกษตรกรรายเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้วัคซีนทั้งหมดก็คงจะไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าการจัดหาวัคซีนหรือว่าการจัดซื้อวัคซีนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะครับ เอาเป็นว่าผมจะพูดถึงเรื่องของวัคซีนหลักๆ ที่เราสามารถทำได้นะครับ แล้วก็สามารถจัดหาวัคซีนได้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ การให้วัคซีนเนี่ยจะมีวัคซีนหลักๆอยู่สามชนิดนะครับ ก็คือจะมีวัคซีนนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบ อันนี้ก็คือจะเป็นวัคซีนสองโรคนะครับ ก็คือจะเป็นโรคนิวคาสเซิลแล้วก็โรคหลอดลมอักเสบนะครับ ซึ่งเขาจะจับมารวมกันในโดสเดียวนะครับ ก็คืออยู่ในหนึ่งโดส เขาจะเรียกว่าวัคซีนนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับ อันนี้คือวัคซีนชนิดที่หนึ่งนะครับ วัคซีนชนิดที่สองก็คือจะเป็นวัคซีนฝีดาษนะครับ แล้วก็วัคซีนชนิดที่สามที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือจะเป็นวัคซีนอหิวานะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของอาการของโรคแต่ละชนิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้วัคซีนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงโปรแกรมการให้วัคซีนนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายคลิปครับผมจะมีตารางการให้วัคซีนนะครับ แบบเป็นภาพองค์ประกอบภาพรวมนะครับว่าไก่แต่ละช่วงอายุเราต้องให้วัคซีนอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตารางนั้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากวัคซีนชนิดแรกเลยนะครับ ก็คือจะเป็นวัคซีนนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบนะครับ ซึ่งโรคนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบนี้นะครับ ผมจะรวมกลุ่มอาการไปด้วยกันเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบเนี่ยจะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งอาการหลักๆที่เกิดขึ้นนะครับกับโรคนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบเนี่ยก็คือลักษณะของไก่เนี่ยก็คือจะมีการไอจามมีน้ำมูกนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบคอบิดครับ ไก่เสียการทรงตัว หรือว่ามีมูลเหลว แล้วก็ลักษณะที่เป็นแบบไก่ผอมอย่างนี้นะครับ ซึ่งลักษณะเหล่านี้นะครับก็คือจะเป็นกลุ่มอาการของโรคนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการจัดให้วัคซีนเนี่ยโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีสูงครับ ถ้าเกิดว่าเราให้วัคซีนเนี่ยก็จะทำให้โอกาสในการเป็นโรคเหล่านี้น้อยลงนะครับ ซึ่งโปรแกรมการให้วัคซีนนิวคาสเซิลและก็หลอดลมอักเสบครับ ผมจะแยกเป็นไก่สองชนิดนะครับ ก็คือจะเป็นไก่บ้านแล้วก็ไก่ไข่นะครับ เริ่มจากไก่บ้านก่อนนะครับ ไก่บ้านหรือว่าไก่พื้นเมืองเรานะครับ เขาจะให้วัคซีนครั้งแรกนะครับ ตอนไก่มีอายุหนึ่งสัปดาห์ ครั้งที่สองตอนไก่อายุหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทุกๆสามเดือนนะครับ เราก็จะมีการให้วัคซีนซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางครั้งเนี่ยเกษตรกรเราเลี้ยงไก่บ้าน หรือว่าไก่พื้นเมืองเพื่อจำหน่ายเนี่ยเขาก็จะทำแค่สองครั้งครับ ก็คือหนึ่งสัปดาห์แล้วก็หนึ่งเดือนครับ เพราะว่าเราจะขายไก่อายุประมาณสามเดือน หรือว่าสามเดือนนี้นะครับ ซึ่งวัคซีนก็ยังสามารถคุมโรคได้อยู่นะครับ อันนี้คือในกรณีของไก่บ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ไข่นะครับ เขาจะให้วัคซีนไก่ตอนอายุหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือน แล้วก็ให้ซ้ำอีกตอนสองเดือนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกทุกๆสามเดือนนะครับเขาก็จะให้วัคซีนซ้ำอย่างนี้นะครับ อันนี้คือในกรณีของไก่ไข่นะครับ อ่าและนี่ก็คือโปรแกรมการทำวัคซีนนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบของไก่บ้านและก็ไก่ไข่นะครับ วัคซีนชนิดต่อมานะครับก็คือจะเป็นวัคซีนฝีดาษนะครับ ซึ่งฝีดาษนะครับโรคของฝีดาษเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ให้วัคซีนนะครับ อาการของโรคเนี่ยก็คือจะมีลักษณะเป็นตุ่มเป็นหนองนะครับ ก็คือจะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกนะครับ ฝีดาษแบบแห้งเนี่ยลักษณะอาการของเขาก็คือจะมีตุ่มบริเวณผิวหนังนะครับ จะสังเกตเห็นตามที่ตรงที่ไก่ไม่มีขนนะครับ ก็คือจะเริ่มมีพวกเป็นตุ่มเป็นสะเก็ดหนองนะครับ อันนั้นคือฝีดาษแบบแห้ง หรือว่าแบบที่สองนะครับจะเป็นฝีดาษแบบเปียกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเกิดบริเวณที่ช่องปากหรือว่าบริเวณทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งฝีดาษแบบเปียกนี่ครับจะทำให้เกิดการสูญเสียในระบบเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไก่ของเราเนี่ยกินอาหารได้น้อยนะครับ ไก่จะผอมนะครับ ซึ่งทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะครับ หรือว่าบางกรณีเนี่ยไก่อาจจะตายได้เลยนะครับ ส่วนโปรแกรมการให้วัคซีนนะครับ ซึ่งวัคซีนฝีดาษนะครับเขาจะให้ไก่ตอนอายุประมาณ สองถึงห้า สัปดาห์นะครับ ก็คือให้แค่ครั้งเดียวนะครับ วัคซีนเขาก็จะมีภูมิคุ้มโรคอยู่ได้ถึงหนึ่งปีเลยนะครับ อันนี้ก็คือวัคซีนฝีดาษนะครับ และวัคซีนชนิดที่สามนะครับ ก็คือจะเป็นวัคซีนอหิวานะครับ ซึ่งโรคอหิวานี่คือเป็นฝันร้ายของเกษตรกรเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้วัคซีนอหิวานะครับ ซึ่งโอกาสที่จะเกิดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเกิดในฤดูร้อนนะครับ ซึ่งโรคอหิวาเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะตายยกเล้ายกคอกเลยนะครับ ซึ่งรุนแรงมากนะครับ อาการของโรคอหิวานะครับจะมีทั้งแบบเฉียบพลันแล้วก็แบบเรื้อรังนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเฉียบพลันเนี่ยไก่ของเราเนี่ยภายในสามวันเนี่ยสามารถตายได้ยกเล้าทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าเป็นแบบเรื้อรังเนี่ยตัวไหนที่รอดจากการตายนะครับเขาก็จะมีอาการอ่อนแอนะครับ จนสุดท้ายแล้วก็อาจจะตายลงในที่สุดเหมือนกันนะครับ ซึ่งถือว่ามีความร้ายแรงมากนะครับ ในส่วนของโรคอหิวานะครับ ซึ่งโปรแกรมการให้วัคซีนอหิวานะครับ ก็จะให้ครั้งแรกตอนไก่อายุสามเดือนนะครับ หลังจากนั้นเราจะกระตุ้นครับตอนไก่อายุสี่เดือนนะครับ และหลังจากนั้นเราจะให้ทุกๆสามเดือนนะครับ ก็คือสามเดือนให้หนึ่งครั้งสามเดือนให้หนึ่งครั้งครับสำหรับวัคซีนอหิวานะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ วัคซีนอหิวานะครับ เขาจะป้องกันในไก่ชุดที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าการทำวัคซีนอหิวาค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เข็มนะครับ เพื่อแทงไปที่กล้ามเนื้อของไก่นะครับ อันนี้ก็คือการทำวัคซีนอหิวานะครับ โอเคครับผม เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับว่าการให้วัคซีนไก่เนี่ยมีความจำเป็นไหมนะครับ หรือว่ามีความสำคัญหรือเปล่านะครับ ซึ่งการให้วัคซีนนี้เราจะให้หรือไม่ให้นะครับ เราก็ต้องดูว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนั้นหรือเปล่านะครับ และก็ในพื้นที่ของเราเนี่ยสามารถจะหาวัคซีนนั้นได้หรือเปล่านะครับ อย่างสมมุตินะครับ อย่างสมมุติที่ SMILE FARM เนี่ยนะครับ ในพื้นที่ของเราเนี่ยจะไม่มีวัคซีนฝีดาษนะครับ ซึ่งโรคฝีดาษนะครับ การติดต่อเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากสัตว์ที่เป็นพาหะนะครับ หรือว่าเป็นยุงนั่นเองนะครับ ที่เป็นสัตว์พาหะนะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยไม่มีวัคซีนฝีดาษนะครับ เราก็สามารถป้องกันได้โดยการทำเล้านะครับ เล้าไก่เนี่ยให้มีมุ้งครอบคลุมนะครับ เพื่อป้องกันยุงที่จะไปแพร่กระจายเชื้อโรคนะครับ อันนี้ก็จะคือวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีวัคซีนนะครับ หรือว่าโรคอหิวานะครับ ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยไม่มีวัคซีนนะครับ เราก็อาจจะจำกัดบริเวณที่เราเลี้ยงครับ ก็คือไม่ให้สัตว์จากภายนอกครับที่เป็นพาหะเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสุนัขนะครับ หรือว่าไก่จากฟาร์มอื่นนะครับ เข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีป้องกันโรคในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนโรคที่สำคัญนั่นก็คือโรคนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับว่าทุกฟาร์มควรจะทำนะครับ เพราะว่าเป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ และการติดต่อเนี่ยก็คือติดต่อได้ง่ายมากครับ อาจจะมาจากทางอากาศนะครับ ในอากาศชื้นนะครับ หรือว่าวันที่ฝนตกนะครับ หรือว่าอากาศหนาวเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกฤดูเลยนะครับ ซึ่งวัคซีนนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบเนี่ยเป็นวัคซีนหลักที่ทุกฟาร์มควรจะทำนะครับ และตามกรมปศุสัตว์เนี่ยก็คือจะมีรองรับวัคซีนชนิดนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปติดต่อที่กรมปศุสัตว์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆบางคนบอกว่าทำวัคซีนแล้วทำไมไก่ยังป่วยอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำวัคซีนเนี่ยมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการเก็บวัคซีนเองนะครับ เพื่อนๆเก็บวัคซีนในอุณหภูมิที่เขากำหนดไว้หรือเปล่านะครับ ก็คือ สองถึงแปด องศาเนี่ยเราเก็บไว้ถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็การให้วัคซีนในแต่ละครั้งนะครับ เราให้เต็มโดสหรือเปล่า หมายถึงว่าเราเต็มเต็มหยดหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น วัคซีนนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราให้วัคซีนเนี่ยต่ำเกินไปนะครับ จะทำให้หยดของวัคซีนเนี่ยน้อยนะครับ ทำให้ไม่ครบโดส ซึ่งจะทำให้ภูมิต้านทานของไก่เนี่ยไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งพื้นที่เลี้ยงนะครับ อย่างสมมุติว่านะครับเพื่อนๆเนี่ยเลี้ยงไก่ไปแล้วในรุ่นที่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโรคนิวคาสเซิลหรือว่าหลอดลมอักเสบนะครับ ซึ่งในพื้นของการเลี้ยงนะครับ พวกวัสดุรองพื้นเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นั่นก็คือจะเป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้ไก่ของเราเนี่ยสามารถติดเชื้อโรคได้นะครับ หรือว่าวัสดุนะครับ พวกการให้น้ำให้อาหารเนี่ยครับ เราไม่ได้ล้างอุปกรณ์นะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นสาเหตุทำให้ไก่เราป่วยได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าตัวเราเองครับที่เป็นพาหะนะครับ อย่างเราไปสัมผัสไก่ที่ป่วยมานะครับ แล้วเราก็ไปสัมผัสไก่ตัวที่ไม่ป่วยนะครับ อันนั้นก็คือจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง และที่สำคัญเลยนะครับ ในการดูแลรักษาไก่นะครับ ไม่ว่าจะโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือ ในกรณีที่เราเจอไก่ป่วยนะครับ ไม่ว่าจะโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราควรจะแยกไก่ตัวนั้นนะครับ ที่เป็นโรคครับออกไปรักษาต่างหากนะครับ ก็คือเราอย่าเอารวมฝูงให้กินน้ำกินอาหารกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้ไก่ของเราเนี่ยติดต่อโรคได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการป้องกันพื้นฐานนะครับ หลังจากที่เราให้วัคซีนแล้ว ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆให้วัคซีนแล้วอาจจะสบายใจนะครับว่าอาจจะไม่มีโรคแล้วนะครับ ซึ่งการดูแลพื้นฐานเนี่ยเรื่องของพื้นที่การเลี้ยงแล้วก็อุปกรณ์ให้อาหารเนี่ยก็จะมีความสำคัญและก็จะเป็นที่จะต้องทำด้วยนะครับ โอเคครับผมและทั้งหมดก็คือข้อมูลที่ Smile Farm อยากจะแชร์ให้เพื่อนได้รู้นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่กำลังเลี้ยงไก่อยู่ครับยังไม่รู้ว่าต้องให้วัคซีนอะไรบ้างนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบคลิปเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบนี้นะครับก็ฝากติดตาม Smile Farm ด้วยนะครับเราจะมีคลิปสาระความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรแบบนี้มาฝากเพื่อนๆเป็นประจำเลยครับสำหรับวันนี้ผมโก้ Smile Farm และช่างภาพการ Smile Farm ก็ต้องขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ